สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง apichayalerdp นะครับ ผมตองตองอาจารย์ตอง Karma Tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ การทำนายนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำนายการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านใดที่ทราบลัคนาอยู่แล้ว ลองเปิดฟังได้นะครับ ฟังทั้งสองอันก็ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำที่สุดนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ กับการทำนายดวงประจำเดือนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ประจำเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ลองดูกันว่าคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ลัคนาราศีตุลมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ใบแรก Queen of Wands Four of Cups Five of Pentacles The Devil ครับ Three of Cups Nine of Wands ฮะ Five of Wands ไพ่เลขห้าผมมาสองใบแล้วนะ และสุดท้ายฮะ Queen of Cups นะครับ โอเค มาดูกันดีกว่าว่า สถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เอ่อ ผมมองว่าชาวลัคนาราศี ตุลค่อนข้างที่อย่างแรกเลยนะ ช่วงนี้ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ workaholic พอสมควร ขยันทำงานค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็อาจจะได้รับคำชื่นชม หรือว่าได้รับการเยินยอนะฮะ หรือว่ามีความสุขในส่วนของเรื่องการงานค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ มีแนวทางที่ค่อนข้างที่ดี แต่งานเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แล้วก็ต้องขยันมากขึ้นเป็นพิเศษ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยอาจจะต้องมีการเจรจา มีการตกลง มีการไขข้ออะไรกันบางอย่างนะครับ เพื่อให้งานเนี่ยมันโฟลว์แล้วก็ได้รับข่าวดีตรงนี้ด้วยนะครับ น่าจะมีข่าวดีในส่วนของเรื่องงานของคุณ เอ่อ อาจจะมี เรื่องบางอย่างที่คุณไม่ค่อยรู้สึกพออกพอใจ ในส่วนของเรื่องการงานของคุณอยู่บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็คุณมีความรู้สึกกังวลกับเรื่องสถานการณ์อะไรบางอย่าง ในส่วนของเรื่องการงานของคุณในช่วงนี้นะฮะ แล้วก็ระมัดระวังหน่อยหนึ่งเลย คือเรื่องการมีปากเสียง หรือการมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรคิดอะไรนะครับ สื่อสารกันได้ดีนะครับ หรือว่าตกลงกันได้ดี คือให้งานก็คือแค่งานจบแค่นั้น ไม่ควรให้เหมือน เอ่อ มันมีปัญหาคาราคาซังอะไรกันยืดยาวยืดเยื้อนะครับ อาจจะทำให้เกิดปัญหาไม่สบายอกไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ แล้วก็ในส่วนของเรื่องงานช่วงนี้เนี่ยอาจจะโดนการเปรียบเทียบ ซึ่งจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้กับสถานการณ์ตรงนี้สักเท่าไหร่ เจ้านายคุณอาจจะมา pressure คุณว่าเออทำไมเอ่อในใน B ใน C ใน D ทำได้ แต่ตัวคุณเนี่ยทำไม่ได้นะครับ มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ย ยิ่งไปมองกับเพื่อนร่วมงานไม่ดีนักนะ เพราะช่วงฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็เอ่อระมัดระวังในส่วนของเรื่องทัศนคติของตัวเองให้ดีๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้น ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยถ้ามีการเซ็นสัญญาหรือว่ามีการให้ตกลงปรงใจทำอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ควรคิดให้ดีๆมากๆนะครับ บางทีคุณอาจจะเอ่อโดนหลอกนะครับ หรือว่าเขาสื่อสารอะไรกับคุณไม่ชัดเจน อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับเรื่องการงานสักเท่าไหร่ หรือว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมีความขุ่นมัว รู้สึกว่าเนี่ยแหละรู้ละมีเชิงอะไรบางอย่างแล้วแหละว่าฉันจะโดนคนนี้พูดตุกติกอะไรบางอย่างนะครับ อย่าเพิ่งเอาตัวเองเข้าไปช่วยเหลือ เพราะว่าบางทีถ้าเอาตัวเองเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอาจจะถูกเหมือนอืม พอช่วยเขาแล้วแล้วตัวเองเดือดร้อนน่ะจะเป็นเวนั้นนะครับ ถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจในส่วนของพวกค้าขายออนไลน์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอาง ความสวยความงาม จะทำได้ดีมากๆในช่วงนี้ หรืองานบริการก็ได้ เปิดร้านอาหารก็ได้นะครับ จะทำได้ค่อนข้างดีมากๆ ผมมองว่าน่าจะมีหนทางมีโอกาสทางการค้าการขายในช่วงนี้ มีนัยยะที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าคุณจะลงมือทำ ในส่วนของใครที่ตกงานอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะได้งานใหม่ แต่งานเนี่ยอาจจะไม่ตรงสาย หรือว่าอาจจะพอไปทำงานแล้ว อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยดีนัก หรือว่าไปเจอหัวหน้างานที่ไม่เหมือนตอนที่เขา present หรือตอนที่คุณไปเซ็นสัญญาไปตกลงอะไรว่าเออบริษัทดี นู่นนี่นั่นดี แต่พอไปทำจริงๆ มันจะไม่ดีไปเป็นอย่างที่คุณคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมใจไว้นิดนึง หรือว่าถ้ายังไม่แน่ใจนะครับ ลองล่อนหลายๆที่ก่อน อย่าเพิ่งตกลงปรงใจไปนะครับ ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการในช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมาก แล้วก็จะต้องแอบแบกรับในส่วนของเรื่องการดูแลลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมากพอสมควร แล้วก็อาจจะมีการที่บางทีถ้าเป็นเจ้าของใหญ่ๆเนี่ยบางทีเจ้าลูกน้องนะลูกน้องอาจจะมีการ strike out คุณ คืออาจจะมีการสุมหัวนินทาหรือว่าประท้วงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพื่อให้คุณมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับอ่ะในส่วนของเรื่องงานก็ประมาณนี้ ท่านใดที่รู้สึกว่ากังวลในส่วนของเรื่องงานมากๆเนี่ยช่วงเนี้ย เขาเรียกว่าควรจะประคองในส่วนของเรื่องฐานะหน้าที่การงานของคุณไว้จะดีที่สุด อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเร่งนะครับ ในเรื่องการตัดสินใจจะทำอะไรในช่วงนี้คิดให้ถี่ถ้วนนะครับ เอ่อ ในส่วนของเรื่องการเงิน การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีเอ่อตุลเนี่ย ผมมองว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะรายจ่ายค่อนข้างที่จะหนึ่งเลยมากพอสมควร เอ่อ อาจจะเป็นการใช้จ่ายในส่วนของเรื่องการปาร์ตี้สังสรรค์ การเข้าสังคม การเข้ากับ เอ่อ เพื่อนร่วมงาน หรือว่าได้ไปพบเจอกับเพื่อนๆ แล้วก็มีการปาร์ตี้กันเกิดขึ้น ระวังในส่วนของเรื่องการกินดื่มและเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะ อ่า แล้วก็ในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะใช้จ่ายช้อปปิ้งออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เหมือนพอเข้าไปดูในแอปส้ม หรือว่าแอปสีน้ำเงินเนี่ย พอตอนแรกก็บอกเออชีวิตฉันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้ใช้จ่ายนั่นนู่นนี่ แต่พอคุณเข้าไปดูจริงๆเนี่ย คุณจะแบบโอ้โหนู่นก็อยากได้ นี่ก็อยากได้ มันจะมีความจำเป็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ระวังเรื่องการใช้จ่ายของตัวเองนิดนึง มีบางท่านในช่วงนี้มี plan ทำสวยให้กับตัวเองนะครับ ว่าแบบเออจะไปแบบฉีดหน้า ไปฉีดโบท็อกซ์ ฉีดฟิลเลอร์ หรือว่าไปทำอะไรหัตถการอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นบนใบหน้า มีเกณฑ์ที่จะออกมาแล้วค่อนข้างโอเค ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ระวังเข้าไปคือเหมือนคุณกุมเงินไว้แบบ plan ว่าเออจะไปใช้จ่ายแค่ หนึ่งหมื่น บาท แต่พอไปเจอเซลล์อะไรบางทีเนี่ย บางทีเขาอาจจะใส่นู่นใส่นี่อะไรให้กับตัวคุณแล้วแบบโหทีเดียวหมดเยอะมากเลยอะไรประมาณเนี้ยระวังไว้ให้ดีๆ อย่าไปหลงคารม เพราะว่าเหมือนคุณบางทีเหมือน เหมือนห้ามใจตัวเองไม่ไหว แล้วก็ยอมยอมเขาไปนะครับ ระวังบัตรเครดิตคุณจะเต็มวงเงินนะครับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณนะครับ เรื่องการแบบเจ็บป่วยนะครับ อันนี้ขออนุญาตโยงไปกับสุขภาพเลยนะครับ เพราะว่าแลดูแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกการปวดท้อง ท้องเสียนะครับ หรือแก๊สในกระเพาะอาหารค่อนข้างเยอะ ต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องการอาหาร ทานอาหารสุกๆดิบๆ แปลกๆใหม่ๆนะครับ อาจจะเกิดการเหล่านี้อาการที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อย ในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะมีแบบขับรถชนอะไรเงี้ยไม่มี แต่ให้ระวังในส่วนของเรื่องการลื่น การเดินขึ้นบันไดลงบันได แล้วเกิดการที่แบบเหมือนลื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ แล้วก็ระวังในส่วนของเรื่องผื่นภูมิแพ้จากการแบบเหมือนไปลองครีมอะไรใหม่ๆแปลกๆเนี่ยอาจจะเกิดภูมิแพ้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ต้องระวังหน่อย เอ่อ อาจจะมีโรคที่มันเกี่ยวข้องกับทางกรรมพันธุ์ของคุณ ที่มันมาจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณยายของคุณเนี่ยอาจจะมากำเริบในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายาม check up หรือไปตรวจสุขภาพในช่วงนี้บ้างนะครับ โดยเฉพาะ เอ่อ ปัญหาที่มันเกี่ยวกับพวกช่องท้องเนี่ย concern ให้มากๆเป็นพิเศษนะครับผม ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของเรื่อง เอ่อ ความรักกันมาดีกว่า ความรักสำหรับคนโสดนะฮะ คนโสด ชาวลัคนาราศีตุลเป็นยังไงบ้างเอ่ย <coughs> ตุลครับ คุณผมมองว่าคุณมีคนคุย มันไม่ได้โสดสนิทซะทีเดียวอะ คุณอาจจะมีคนคุย มีคนเข้ามาก็ได้ บางท่านอาจจะมีคนคุยที่แบบกับคนชาวต่างชาติต่างภาษานะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียว อาจจะได้รับ อืม พลังอะไรบางอย่าง คือตัวคุณเองค่อนข้างที่จะหนึ่งเลยวิตกกังวล หรือว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยหรูสวยหวานมากมายนัก เพราะว่าต่างคนต่างโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการทำงานหาเงินกันซะเป็นส่วนใหญ่ ผมมองว่าถ้าคุณเป็นคนโสดแบบโสดในช่วงนี้นะฮะ ยังไม่สามารถ relate กับในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบมันชัดเจนอะไรกับใครได้เนี่ย ผมมองว่าคุณค่อนข้างที่จะ happy กับตัวเอง หนึ่งเลยเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะประทินตัวเองมากขึ้น ซื้อนั่นซื้อนี่ ซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่อะไรให้กับตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ มีนัยยะที่ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาคุณก็พร้อม ผมว่าคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะ happy ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาคนที่เป็นสถานะ complicated กันเป็นบ้างไงเอ่ย ก็ดีนะ ผมมองว่าก็น่าจะดี คือความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ step up ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรไปอย่างหวือหวาอะไรมากมายนัก แต่ว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ เออ มีเวลาก็มาเจอกัน มีเวลาก็ เอ่อ ได้ทานข้าวร่วมกันนะครับ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะน่าจะแฮปปี้ระดับหนึ่ง แต่ตัวเองเนี่ย ตัวคุณเองมีความรู้สึกในบางครั้งว่าแบบ เออ ไปเปรียบท่งเปรียบเทียบกับคนรักคนอื่น ว่าเออ ทำไมความรักของฉันมันไม่เป็นอย่างคนอื่น คุณเลยมีความรู้สึก look down ตัวเองอยู่บ้างในบางโมเมนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม เอ่อ นิ่งๆ ใจเย็นๆ อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเองมากจนเกินไป จะดีที่สุดในช่วงนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องคนที่แต่งงานกันบ้างแล้วดีกว่า โอ้ เอามาสองใบเลยนะ ขออนุญาต คุณมีความรู้สึกกังวลใจในส่วนของเรื่องคู่รักของคุณ เนื่องจากคู่รักของคุณเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไป มันเลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม แต่ถามว่า <coughs> ขอโทษทีครับ ในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเค โดยเฉพาะกับท่านใดที่มีบุตรมีลูกมีหลาน ผมมองว่าโฟกัสกับตรงนั้นไปจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแลดูแล้วถ้ามันมีใครที่แบบเออเข้ามาหรืออืมเป็นมือที่สองที่สามหรือคุณกังวลใจในส่วนของเรื่องตรงนี้ เนื่องจากแฟนคุณอาจจะหนึ่งบริหารเสน่ห์หน้าตาดี หรือว่ามีพลังอะไรบางอย่างที่ดึงดูดคนรอบข้างมามากในช่วงนี้ แต่ถามว่าถ้าลึกๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเขามีใครไหมเนี่ยผมมองว่ายังคุณอยู่ในเกณฑ์ที่คิดมากไปเองซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างคนต่างฝ่ายรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้มากที่สุดหรือดีที่สุดนะครับเพื่อคีปความสัมพันธ์ เพราะว่าแลดูแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเทิดทูนคุณ หรือต่างฝ่ายต่างเทิดทูนซึ่งกันและกันรักกันหึงหวงกันมันต้องมีกันบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นมีอะไรควรที่จะคุยมีสื่อสารนะครับจะดีที่สุดนะครับในช่วงนี้อืมคนที่เลิกกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยอืมยังรู้สึกเศร้าอยู่บ้างนะเพราะว่าแลดูแล้วยังมีความรู้สึกห่วงหาอาทรแต่ตัวเนี้ยคุณรู้สึกว่าอยู่แบบสภาวะมันนิ่งๆแล้วก็มันคุณอยากจะ move on ไปแล้วแหละแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าถ้าคุณจะเจอคนใหม่คุณจะคาดหวังในส่วนของเรื่อง relationship ให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยเลือกถ้ายังไม่มีใครหรือว่าที่มันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบพอที่จะเป็น perfect เข้ามาหาคุณเนี่ยคุณก็เลยจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ขอพิจารณาไปเรื่อยๆก่อนยังไม่พร้อมซะทีเดียวมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆแหละครับแต่คุณเลือกที่จะระลึกยังยังคิดถึงคนในอดีตของคุณอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาฮีลจิตใจของคุณไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ต้องรีบก็ได้นะครับอืมเรามาดูในส่วนของเรื่องเอ่อ สถานการณ์ คำแนะนำกันมาดีกว่าว่าช่วงนี้ไพ่อยากจะแนะนำ อะไรให้ชาวลัคนาราศีตุล อืม ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคน บุคคลรอบข้าง อย่าไว้ใจมากจนเกินไปนะครับ ไพ่ขึ้นมาเลยว่า คนน่ากลัวกว่าผี นะ ระวังไว้เลยนะครับ สิ่งใดช่วงนี้ที่คุณไว้ใจคนรอบข้างมากๆเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหา ได้ โดยเฉพาะคนที่หนึ่งเลยเป็นคนเพื่อนร่วมงาน บางทีคุณอาจจะไว้ใจมากเกินไป มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังหน่อย แล้วก็สิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ภาพลักษณ์ อัตลักษณ์ของคุณอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง จงปรับเปลี่ยนทัศนคติตรงนั้น แล้วก็มองในทัศนคติในแง่ดี ปรับเปลี่ยนบุคลิกอะไรของตัวเองให้มันรู้สึกว่าโอเคขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเสียเงินอะไรเพื่อให้คนอื่นมามองตัวคุณว่าเออเนี่ยดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อืม ปรับเปลี่ยนแค่ การใส่ใส่เสื้อผ้าสะอาด อาจจะมีพรมน้ำหอมเล็กๆน้อยๆเบาๆก็ได้ ไม่ต้องซื้อน้ำหอมแพงก็ได้นะครับ แต่คือให้ภาพลักษณ์ข้างนอกของคุณเนี่ยมันดูคลีน มันดูสะอาดแค่นั้นเอง มันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่มันดูดีแล้วนะครับ อืม เรามาดูในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันมาดีกว่า เลขนำโชคชาวลัคนา ราศีตุลมีเลขอะไรบ้างเอ่ย อ่ะโอเค เลขที่ออกนะครับ มีเลขสาม มีเลขสอง มีเลขห้า เด่นที่สามกับห้า นะฮะสามกับห้าโดดเด่นมาก แล้วก็ถ้าจะเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคผ่านพวกระบบออนไลน์ จะ มีโอกาสสูงมากที่จะนำโชคมาให้กับตัวคุณนะครับ แล้วก็ซื้อกับคนพิการก็ได้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้ นะ ลองดูถ้าจะอยากไปเสี่ยงโชค แล้วก็ในส่วนของเรื่องคำแนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ผมแนะนำว่าให้ทำบุญหนึ่งเลยนะ เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ก่อนนอนสวดมนต์หน่อยก็จะดีนะครับ หาโอกาสนะฮะ นิดๆหน่อยๆก็ได้ ถ้าคนที่แบบไม่เคยหรือว่าแบบไม่เคยทำมาก่อนหน้าเนี่ย อาจจะลองแบบปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึงนะครับ จะได้แบบ เสริม energy พลังดีๆให้กับตัวคุณ แล้วก็เอ่อทำบุญกับคนพิการนะครับ แล้วก็คนที่เป็นเอ่ เขาเรียกว่า homeless ยากไร้อ่าคนคนยากไร้อย่างเงี้ยจะยิ่งดีมากๆนะครับ ถ้าอยากจะลองทำบุญดู อันนี้คือ guideline ในส่วนของเรื่องการทำบุญให้เพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าฮะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ